นี่คืออาคารที่ทำการสถาบันสถาบันหนึ่งที่ชื่อว่าสถาบันขงจื้อบ่บอกก็คงบ่รู้ว่านี่คือภายในมหาวิทยาลัยมหาสารคามนี่คือตัวอย่างผลงานเล็กๆน้อยๆของประเทศจีนที่ขยายอิทธิพลที่แผ่อิทธิพลผ่านระบบการศึกษาไทยผ่านการเซ็นสัญญาความร่วมมือที่เรียกว่า เอ็ม โอ ยู ระหว่างผู้บริหารมหาวิทยาลัยกับรัฐบาลจีนผ่านสถานกงสุลจีนสำนักงานจังหวัดขอนแก่นสำหรับสถานกงสุลนั้นทุกท่านคงจะทราบดีอยู่แล้วเนาะคือเป็นหน่วยงานหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสถานทูตว่าซั่นเถาะเป็นสาขาของสถานทูตส่วนสถานทูตใหญ่ของจีนนั่นก็จะตั้งอยู่ที่กรุงเทพนะครับส่วนจังหวัดใหญ่ๆหัวเมืองใหญ่ๆก็จะเป็นสถานกงสุลว่าซั่นเถาะคล้ายๆกับไทยนี่แหละอาจจะมีสถานทูตอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์ของสปป.ลาวแต่ว่ามีสถานกงสุลณแขวงสะหวันนะเขตซึ่งมีเขตงานรับผิดชอบทางภาคใต้ของสปป.ลาวผู้บริหารอยู่สถานทูตนั่นคือท่านทูตนะครับส่วนผู้บริหารอยู่สถานกงสุลนั่นก็คือท่านกงสุลหลังจากที่มีการเซ็นสัญญาความร่วมมือว่าด้วยการช่วยเหลือทางการศึกษาซึ่งกันและกันซึ่งเอิ้นว่าการ เอ็ม โอ ยู เฮ็ดให้ประชาชนคนจีนทะลักเข้ามาในระบบการศึกษาของจังหวัดมหาสารคามมากมายเมื่อเข้ามาในจังหวัดมหาสารคามแล้วทุกคนก็อยู่ในส่วนของบุคลากรทางการศึกษาบ่ว่าสิมาเป็นนิสิตระดับปริญญาตรีปริญญาโทและก็ปริญญาเอกอีกส่วนหนึ่งก็เข้ามาเป็นคุณครูสอนภาษาจีนภายในจังหวัดมหาสารคามบ่ว่าจะอยู่ต่างอำเภอหรือภายในเขตเทศบาลมหาวิทยาลัยมหาสารคามคือจุดหมายปลายทางของการเดินทางนิสิตชาวจีนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มหาวิทยาลัยมหาสารคามได้รับนิสิตชาวจีนเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยเป็นจำนวนมากในสามระดับได้แก่ระดับปริญญาตรีปริญญาโทและก็ปริญญาเอกภายใต้สัญญา เอ็ม โอ ยู ฉบับนั้นซึ่งว่าด้วยการช่วยเหลือทางการศึกษาหรือสัญญาต่างตอบแทนซึ่งกันและกันในด้านการศึกษาหรือสิเอิ้นให้มันสวยหรูก็คือสัญญาความร่วมมือว่าด้วยการศึกษาระหว่างมหาวิทยาลัยมหาสารคามกับประเทศจีนซึ่งมีสถานกงสุลจีน ประจำจังหวัดขอนแก่นเป็นผู้ประสาน ซึ่งเฮาก็บ่สามารถจะปฏิเสธได้นะครับในโลกปัจจุบันนี้ เมื่อจีนก้าวขึ้นมามีอิทธิพลในโลกใบนี้ ทุกคนในโลกใบนี้ล้วนแล้วแต่อยากเรียนรู้จีนโดยเฉพาะภาษาจีน สถานศึกษาหลายๆหม่องในประเทศไทยก็คือกันบ่ว่าจะเป็นจังหวัดใดๆในประเทศไทยล้วนแล้วต้องการจะเรียนภาษาจีน มีนักเรียนนิสิตนักศึกษาสนใจที่จะเรียนภาษาจีนเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย หลังจากที่ประเทศจีนภาษาจีนมีบทบาทในสังคมโลก ยิ่งไปเข้าทางของจีนเนื่องจากว่าจีนต้องการขยายอิทธิพลอยู่แล้วบ่ว่าจะเป็นด้านภาษา ด้านวัฒนธรรม ด้านการค้าขาย การลงทุน การท่องเที่ยว จีนซึ่งมีทุนหนัก ทุนหนา ทุนใหญ่อยู่แล้ว ต้องการที่จะทุ่มตลาดทุกตลาดที่มีโอกาสและก็มีจังหวะ ถ้าจะถามว่าได้หรือเสีย อันนั้นบ่แม่นประเด็นหลักนะครับเราจะมาเว้าให้ฟังว่ามื้อนี้มีสถาบันสถาบันหนึ่งชื่อว่าสถาบันขงจื้อนะครับ อยู่ภายในมหาวิทยาลัยมหาสารคาม และก็หลายๆ มหาวิทยาลัย หลายๆ โรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการนี้ โครงการจัดตั้งสถาบันขงจื้อ โครงการจัดตั้งห้องเรียนขงจื้อในสถาบันการศึกษาต่างๆ ขออนุญาตย้ำอีกเทื่อนึงก็แล้วกัน มื้อนี้เฮาจะบ่ได้พูดถึงว่าได้หรือเสีย ผู้ใดได้หน่อย ผู้ใดได้หลาย ผู้ใดเสียหน่อย ผู้ใดเสียหลาย เฮาจะบ่พูดถึงประเด็นนั้น ความเป็นจริงที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนี่นะครับ นักเรียนนิสิตนักศึกษาในประเทศไทยนะครับ มีความสนใจ มีความต้องการที่จะเรียนภาษาจีนนะครับ ซึ่งจีนเขาก็พร้อมอยู่แล้ว เขาบ่รอช้าอยู่แล้วที่จะต้องการขยายอิทธิพลไปทั่วทุกภูมิภาคของโลก โดยเฉพาะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แถบประเทศไทยบ่อนเฮาอยู่บ่อนนี้ มันจึงถือกำเนิดสถาบันขงจื้อภายในมหาวิทยาลัยมหาสารคาม บรรยากาศก็คล้ายกับเมืองจีนย่อมๆนะครับทำให้นิสิตของมหาวิทยาลัยที่เป็นคนจีนบ่คิดฮอดบ้านจนเกินไป เนื่องจากว่ามีแหล่งสถานที่ที่คล้ายๆวัฒนธรรมจีน บรรยากาศประเทศจีน ซึ่งเป็นสถาบันขงจื้ออยู่ใกล้ๆหอพัก อยู่ใกล้ๆหม้องพักของเจ้าของ ภายในบริเวณหอพักก็เป็นสถาบันขงจื้อที่มีบรรยากาศ มีวัฒนธรรมบรรยากาศวัฒนธรรมคล้ายๆกับจีนอยู่แล้ว สถาบันขงจื้อหมองนี้ก็ยังมีเจ้าหน้าที่นะครับของสถาบันนะครับมานั่งเป็นผู้ประสานระหว่างมหาวิทยาลัยนะครับกับนิสิตที่เดินทางมาจากประเทศจีน มาเรียนในแขนงต่างๆ เอกต่างๆ อยู่ในมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เมื่อมหาวิทยาลัยมหาสารคามมีพื้นที่นะครับส่งมอบพื้นที่ให้เพิ่นว่าจุดนี้ตรงนี้ตั้งเป็นสถาบันขงจื้อทางการจีนนะครับ โดยสถาบันขงจื้อได้ลงมือได้ปรับภูมิทัศน์นะครับก่อสร้างเป็นสถาบันเต็มสูบเต็มรูปแบบนะครับ ปรับภูมิทัศน์ ปรับบรรยากาศให้เป็นวัฒนธรรมของจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ณที่ข้างๆสถาบันขงจื้อหมองนี้นะครับ เป็นหอพักของนิสิตชาวต่างชาติ ชาวต่างชาติที่ว่าประกอบด้วยจีน เวียดนาม กัมพูเจีย และก็ลาว และก็มีนิสิตไทยอยู่ครับส่วนหนึ่ง ทุกครั้งเราจะเห็นนักศึกษาหรือนิสิตชาวต่างชาติที่เป็นคนสปป.ลาวนะครับเป็นส่วนหลาย แต่ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นปีการศึกษานี่นะครับปีการศึกษาปัจจุบันเราเห็นนิสิตจากประเทศจีนหลายกว่านิสิตจากสปป.ลาว ส่วนนิสิตจากกัมพูเจียหรือประเทศเขมรก็อาจจะพอๆกับนิสิตจากประเทศจีนนะครับที่มาเรียนในมหาวิทยาลัยมหาสารคามหรือนิสิตของกัมพูเจียที่มาเรียนส่วนหลายเขานิยมเรียนเอกภาษาไทยเมื่อกลับไปเมื่อสำเร็จการศึกษากลับไปยังประเทศกัมพูเจีย นักศึกษากลุ่มนี้ที่จบการศึกษาก็จะเป็นอาจารย์สอนเป็นครูสอน ภาษาไทยในโรงเรียนภายในประเทศกัมพูเจีย อีกส่วนหนึ่งนะครับก็ไปเป็นล่ามนะครับเป็นล่ามให้โรงพยาบาลตามชายแดนหรือหน่วยงานของรัฐบาลไทย ตามชายแดนนะครับเมื่อมี คนกัมพูเจียเขามาประสานงานเช่นเขามาใช้บริการนำโรงพยาบาลตามชายแดน นักเรียนนักศึกษาที่จบการศึกษานี้ไปก็จะไปเป็นล่ามในโรงพยาบาลนะครับเห็น นิสิตบางคนเขามีโอกาสได้คุยกับเพิ่น เพิ่นกะได้เล่าเรื่องเล่าพวกนี้ให้เฮาฟังเป็นที่น่าชื่นชมนะครับเป็นที่น่ายินดีนะครับภาษาไทยดังไกลถึงกัมพูเจียคนกัมพูเจียในปัจจุบันนิยมเรียนภาษาไทยหลายขึ้นในขณะเดียวกันในยุคปัจจุบันคนไทยก็นิยมแล้วก็คนไทยก็ต้องการเรียนภาษาจีนเพื่อจะสื่อสารเพื่อจะค้าขายกับคนจีนสิ่งที่มันแปลกก็คือคนจีนที่เขามาเป็นนิสิตในมหาวิทยาลัยบ่อนนี้นะครับบ่ว่าจะเป็นระดับปริญญาตรี ปริญญาโทหรือปริญญาเอกก็ช่างนะครับทุกคนกับบ่เว้าเว้าภาษาอังกฤษบ่ได้จะเก่งจะบ่เก่งภาษาอังกฤษบ่ได้ภาษาอังกฤษเลยการสื่อสารกับคนไทยนิสิตพวกนี้นิสิตกลุ่มนี้เพิ่นใช้ทรานสเลทแปลภาษาในการสื่อสารกับคนไทยแม้กระทั่งกับข้าพเจ้าส่วนบุคลากรด้านการศึกษาที่เขามาเป็นครูสอนภาษาจีนในโรงเรียนภายในจังหวัดมหาสารคามนั้นเพิ่นก็เว้าไทยได้นิดหน่อย แต่ส่วนหนึ่งนะครับเพิ่นก็จะมีคนไทยเว้าภาษาจีนได้คอยเป็นล่ามให้เพิ่นคอยแปลเวลาเฮาสนทนากับเพิ่นเพราะเฮาบ่รู้เรื่องหรือสนทนากันบ่เข้าใจคนไทยที่ไปเรียนภาษาจีนที่ได้ภาษาจีนซึ่งเป็นครูสอนภาษาจีนอยู่นำกันก็คอยแปลก็ซอยแปลให้เพิ่นส่วนภาษาไทยเพิ่นก็ได้นิดหน่อยนะครับภาษาอังกฤษเพิ่นมืดตึบนะครับบ่ได้จักคำในบริเวณหอพักที่มีนิสิตชาวจีนพักอาศัยอยู่เพิ่นก็จะมีรถบัส อี วี นะครับเป็น อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแบรนด์ บี วาย ดี แบรนด์ดังของจีนด้วยความช่วยเหลือของรัฐบาลจีนเนื่องจากว่ามีนิสิตจีนเขามาเรียนในมหาวิทยาลัยมหาสารคามเป็นจำนวนหลายรถบัส อี วี แบรนด์ บี วาย ดี ซึ่งเป็นรถบัส อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิ่งให้บริการฟรีระหว่างมอเก่ากับมอใหม่ดำเนินการโดยบริษัท พี พี เอ็น Marketing จำกัดโดยความช่วยเหลือของรัฐบาลจีนจำนวนรถมีทั้งหมดสี่คันเพื่อวิ่งให้บริการกับนักเรียนนิสิตนักศึกษาเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการศึกษาของมหาวิทยาลัยมหาสารคามระหว่างการเดินทางมอเก่ากับมอใหม่บริษัทเดินรถที่ว่านี้ พี พี เอ็น Marketing จำกัดนั่นก็โดยรัฐบาลจีนนะครับเป็นผู้สนับสนุนนะครับเที่ยวแรกออกจากสถานีชาร์จเจ็ดโมงเช้าแล้วก็เที่ยวสุดท้ายออกจากสถานีชาร์จสองทุ่มกว่าจะกลับถึงสถานีชาร์จกะประมาณสามทุ่มบริการนิสิตโดยเฉพาะนิสิตชาวจีนนะครับระหว่างมอใหม่กับมอเก่าสามารถไปทดลองนั่งได้นะครับเพิ่นบริการฟรีนะครับโดยทุนจีนโดยรัฐบาลจีนเพิ่นให้การสนับสนุนโครงการเดินรถระหว่างมอเก่ากับมอใหม่โดยรถที่ว่านั้นเป็นรถแบรนด์ บี วาย ดี เป็นรถบัส อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่นเอาชัสซีเอาแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเอาเฟืองขับมาจากจีนแล้วก็มาประกอบอยู่โรงงานเชิดชัยอุตสาหกรรมซึ่งเป็นโรงงานประกอบรถบัสขนาดใหญ่นะครับอยู่จังหวัดนครราชสีมาประเทศไทยนะครับซึ่งเพิ่นเป็นโรงงานรับจ้างประกอบรถบัสอยู่แล้วช่วงล่างนุ่มบ่มีเสียงเครื่องบ่มีเสียงท่อไอเสียรบกวนเงียบแอร์เย็นฉ่ำตัวเลขคร่าวๆของจำนวนนิสิตที่เขามาเรียนในมหาวิทยาลัยมหาสารคามในปีนี้นะครับเจ้าหน้าที่ของสถาบันขงจื้อท่านหนึ่งเพิ่นบอกว่าน่าจะประมาณสามร้อยท่านนะครับสำหรับปีการศึกษานี้คาดว่าปีการศึกษาหน้านะครับอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับนิสิตชาวจีนซึ่งจะอาจจะแซงหน้านิสิตชาวสปป.ลาวชาวกัมพูเชียและก็ชาวเวียดนามก็อย่างที่บอกนะครับภายในสถาบันขงจื้อนี่มีทางเชื่อมเข้าไปยังหอพักซึ่งเป็นนิสิตชาวจีนพักอยู่นะครับรถแล่นเข้าไปรับถึงที่ถึงหน้าบันไดหอพักเลยทีเดียวนะครับเห็นว่ารัฐบาลจีนนะครับเพิ่นห่วงใยประชากรเพิ่นที่มาเรียนหนังสืออยู่ในจังหวัดมหาสารคามนี่นะครับถึงกับจัดรถวิ่งไปในบริเวณหอพักที่มีนิสิตของชาวจีนพักอยู่จะเห็นได้ว่าสถาบันขงจื้ออยู่ภายในมหาวิทยาลัยมหาสารคามซึ่งเป็นมอเก่านะครับมีพื้นที่หรือมีแอเรียกว้างขวางนะครับกว้างส่ำใดนะครับทุนจีนก็บ่บ่หวั่นนะครับสามารถจัดพื้นที่จัดภูมิทัศน์อย่างสวยงามลงโตนะครับคล้ายๆกับเดินเที่ยวเดินเล่นในเมืองจีนนะครับยามเช้าๆก็มีคนจีนนิสิตจีนนะครับมาวิ่งมาแล่นมาออกกำลังกายอยู่ที่สวนหย่อมภายในสถาบันขงจื้อที่จัดไว้อย่างสวยงามบรรยากาศดีเหลือเกินบ่ว่าตอนเช้าหรือตอนแลงบางจุดบางหม่องบางโซนนะครับเพิ่นก็เพิ่งดำเนินการเพิ่นก็เพิ่งก่อสร้างแล้วยังหม่องนี้ครับนี่เพิ่นก็เพิ่งก่อสร้างแล้วยังบ่เรียบร้อยปานใดครับเพิ่นก็สรุปว่า จะเห็นว่าเพิ่นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆสร้างไปเรื่อยๆปรับภูมิทัศน์ไปเรื่อยๆนะครับบ่มีเบิดนะครับชาตินี้ทุนจีนนั่นรับรองว่าหลายก็ต้องถามว่าจะมีพื้นที่ให้ข่อยบ่คันมีข่อยสิเฮ็ดให้มันงามๆนะครับบรรยากาศนั่นเหมือนอยู่ประเทศจีนวัฒนธรรมนั่นคล้ายๆกับอยู่จีนนะครับเพื่อให้คนจีนที่มาเรียนอยู่นี้บ่เหงาบ่คิดถึงบ้านนะครับคันเหงาคันคิดถึงบ้านก็มาเดินเล่นในสวนในสถาบันขงจื้อบ่อนนี้ก็คล้ายๆกับอยู่จีนอยู่บ้านเจ้าของนั่นเองสถาบันขงจื้อบ่อนนี้ก็เลยคล้ายๆกับเป็นที่ออกกำลังกายเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเป็นศูนย์กลางพบปะสังสรรค์คนจีนที่อยู่ในจังหวัดมหาสารคามนะครับบ่ว่าจะมาเรียนปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่บางคนก็มาจากมหาวิทยาลัยต่างกันต่างเมืองกันต่างระดับกันว่าเถอะบ่เคยเห็นกันบ่เคยพ้อกันดอกอยู่จีนบัดสิพ้อมาพ้ออยู่จังหวัดมหาสารคามรอบบริเวณสถาบันขงจื้อภายในมอเก่านะครับมหาวิทยาลัยมหาสารคามแล้วก็ยังมีหอประชุมเฉลิมพระเกียรตินะครับหอประชุมที่ว่านี่เอาไว้สำหรับรับปริญญานะครับตอนเช้าหรือตอนแลงยามบรรยากาศดีๆจะเห็นนิสิตชาวจีนนะครับไปวิ่งไปแล่นออกกำลังกายนะครับเป็นกลุ่มกลุ่มละสองละสามกลุ่มละสี่ละห้านะครับแล้วข้อดีของสถาบันขงจื้อหม่องนี้นะครับมีหอพักแล้วมีภูมิทัศน์มีบรรยากาศมีวัฒนธรรมคล้ายๆจีนแล้วบ่อนนี้ก็ยังบ่ไกลห้างใหญ่ห้างดังของจังหวัดมหาสารคามนะครับยามมื้อเช้าหรือยามมื้อแลงนะครับเวลาเลิกเรียนจะเห็นนิสิตชาวจีนที่พักอยู่ภายในหอพักบริเวณนี้เขาย่างกันเขาร่วมโตกันกลุ่มละสี่คนห้าคนนะครับย่างไปยังห้างนะครับไปช้อปปิ้งไปหาซื้อข้าวซื้อของไปหากินข้าวอยู่ห้างนะครับกับมันบ่ไกลก็สามารถย่างไปกลับได้จุดนี้หม่องนี้ห่างจากห้างใหญ่ห้างดังของจังหวัดมหาสารคามประมาณห้าร้อยเมตรนะครับเพิ่นร่วมกลุ่มกันย่างไปเพลินๆแป๊บเดียวก็ฮอดแป๊บเดียวก็ถึงถ้าถามว่าบุคคลภายนอกบุคคลทั่วไปสามารถไปถ่ายรูปไปวิ่งออกกำลังกายเดินเล่นเดินเที่ยวได้บ่ก็ได้คือกันนะครับมันเป็นสถานที่คล้ายๆกับสถานที่สาธารณะนั่นแหละคันถามคนจีนเขายังอยากให้ไปเบิ่งนะครับเขาอยากให้ไปเบิ่งไปเห็นไปถ่ายรูปวัฒนธรรมจีนนะครับก็สวยงามตื่นตานะครับมีการปรับภูมิทัศน์เป็นจุดเป็นจุดไปเรื่อยๆนะครับบ่มีหยุดอยู่แค่นี้นะครับหม่องใดมันทรุดโทรมเขาก็มีรีโนเวทมีปรับปรุงเรื่อยๆนะครับแสดงว่าทุนจีนนั่นมหาศาลพร้อมที่จะสนับสนุนทุกสถาบันที่ต้องการอาคารเรียนของมหาวิทยาลัยที่เคยทรุดโทรมเมื่อสถาบันขงจื้อเข้ามาก็ได้รับการพัฒนาเพิ่นก็ได้เข้ามาปรับปรุงให้มันงามขึ้นเป็นสำนักงานที่ทำการของเพิ่นบริเวณหอพักนิสิตภายในมหาวิทยาลัยที่เป็นหอพักของนิสิตคนไทยและก็ชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวจีนพอเดินลงจากบันไดหอพักลงมา ก็มาเจอกับหม่องจอดรถรับส่งของรถบัสบริเวณนี้เวลารถวิ่งมารับก็จะวิ่งมาตามถนนเส้นนี้ว่าซั่นเถาะเขาก็จะมีคิวรถนะครับให้ยืนรอเป็นจุดๆซึ่งหอประชุมสำหรับออกกำลังกายกับบ่อยู่อยู่บ่ไกลนะครับอยู่ใกล้กับหอพักทุกเช้าเราก็จะเห็นคนจีนแล่นออกกำลังกายเป็นกลุ่มแล้วท่านผู้ชมล่ะมีความคิดเห็นแนวใดนะครับการขยายอิทธิพลของจีนผ่านระบบการศึกษาไทยท่านว่าดีหรือบ่ดีได้หรือเสียไผได้ไผเสียไผได้หน่อยไผเสียหลายให้ลองคอมเมนต์มาสู่กันฟังเบิ่งกันนะขอขอบพระคุณสำหรับท่านที่บ่กดข้ามโฆษณาขอขอบพระคุณสำหรับท่านที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับค่ำคืนนี้ขอให้ท่านนอนหลับฝันดีฝันเห็นผีตัวใหญ่ๆสบายดี